สวัสดีค่ะนะคะ ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวกันค่ะนะคะ กับการแพ็คสินค้านะคะของทางเพจเรานะคะ เพจสมุนไพรหมอเส็งออนไลน์นะคะ จะส่งทุกที่ค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลย วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ ไปถึงพี่น้องของเรานะคะ ที่สั่งนะคะในส่วนของกระชายดำนะคะ หรือว่า S Herb ทู นะคะ สูตรเฉพาะตราหมอเส็งนะคะ ตัวนี้ก็ดูแลเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโต มะเร็งต่อมลูกหมากในส่วนของผู้ชายนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ผู้ชายที่มีปัญหาฉี่ไม่ออก ฉี่ไม่สุด ฉี่ไม่พุ่งนะคะ ฉี่ไม่พ้นหัวเข่านะคะ ฉี่ขัดแสบลำกล้องนะคะ หรือต่อมลูกหมากโต มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ต้องทานตัวนี้แหละ ตัวกระชายดำคุณหมอเส็ง ตัวนี้นอกจากดูแลต่อมลูกหมากโต มะเร็งต่อมลูกหมากแล้วนะคะ ยังดูแลเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับนกเขาไม่ขัน น้องชายไม่ทำงานนะคะ อ่า น้อง น้องชายไม่สู้ อ่า ทานตัวกระชายดำตัวหมอเส็งตัวนี้นะคะ จะดูแลในส่วนของน้องชายเราโดยตรงเลยนะคะ ท่านที่อยากมีลูกอยากมีบุตรนะคะ อยากติดลูกง่ายนะคะ น้ำเชื้อไม่แข็งแรง จัดไปเลยค่ะ ตัวกระชายดำหมอเส็งจะทำให้น้ำเชื้อของผู้ชายของเราค่ะ กลับมาแข็งแรง และยังดูแลอาการปวดข้อปวดเข่าให้ด้วยนะคะ ข้อเข่าเสื่อมน้ำมันไขข้อแห้งนะคะ โรคเกาต์รูมาติกรูมาตอยด์นะ ในส่วนของผู้ชายนะคะ เน้นเลยนะ บำรุงท่านชายโดยตรงเลยนะคะ อ่ะ ท่านชายเมื่อทานต่อเนื่องนะคะ จะหนุ่มขึ้นหล่อขึ้นนะคะ กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลยนะคะ นกเขาไม่ขันก็ช่างเขาแต่นกเราต้องขันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กระชายดำหมอเส็งนะคะ ก็จะส่งเข้า อ่า ให้ทุกที่เลยค่ะนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ อันนี้รีวิวนะคะ ลูกค้าที่อยู่นะคะ เพชรเกษมเนาะนะคะ ก็คือในเขตกรุงเทพนะคะ ลูกค้าเขตกรุงเทพก็สั่งกันเข้ามารัวๆเลยนะคะ ก็ทางน้องจิ๊บนะคะ ก็จะส่งให้กับทุกที่เลยค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ อ่า เราจัดส่งนะคะ ทุกพื้นที่เลยนะคะ อยากได้สมุนไพรหมอเส็งนะคะ ตัวไหนนะคะ แจ้งน้องจิ๊บมาได้เลยนะคะ มีทุกตัวทุกขนาดนะคะ แม้กระทั่งนะคะ ในส่วนของ อ่า ว่านชักมดลูกของผู้หญิงนะคะ ก็มีเช่นกัน ขวดเล็กขวดใหญ่มีหมดนะคะ ขอแค่ให้บอกน้องจิ๊บมา น้องจิ๊บจะส่งให้เลยนะคะ อ่า กระชายดำกระชายขาวนะคะ เพราะว่าของเราเป็นเพจหลัก เป็นเพจหลักนะคะ เป็นเพจหลัก อ่า ของเราจะ หน้าร้านของเราก็จะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีเพจจัดส่งให้ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเพจนครพนมนะคะ เพจกาฬสินธุ์นะคะอ่าเพจสมุทรปราการนะคะ เพจลูกค้าต่างจังหวัดต่างประเทศเราก็มีนะคะอ่าเรามีจัดส่งทุกพื้นที่เลยนะคะ อยากได้สมุนไพรหมอเสงนะคะ ก็อย่าลืมค่ะนะคะทัก inbox สอบถามกันเข้ามาได้รัวๆเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ทักแชทมาได้หรือว่าโทรนะคะ ศูนย์หกสี่ เก้าสี่เจ็ด เก้าสามแปดเก้า นะคะ อย่าลืมนะคะเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง อยากได้สมุนไพรหมอเสงไปดูแลสุขภาพ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ พร้อมให้ข้อมูลดีๆในการดูแลรักษาสุขภาพ และดูแลนะคะท่านและครอบครัวไปตลอดกาลและนานเลยนะคะ ก็คือจะดูแลให้ตลอดไปเลยนะคะ ก็ท่านใดที่อยากได้ผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำด้านสุขภาพหรือให้คำปรึกษาสุขภาพฟรีๆนะคะ อย่าลืมนะคะนะคะทักมาหาจิ๊บได้นะคะ ก็ให้จิ๊บเป็น หนึ่งในผู้ที่ดูแลสุขภาพให้ท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่งเข้ามารัวๆเลยนะคะ ยอดสั่งซื้อนะคะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจากในเพจในเว็บไซต์ในหน้าร้านนะคะลูกค้าทุกพื้นที่เลยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สมุนไพรหมอเสงนะคะทักหาน้องจิ๊บได้ค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ